สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้สวนธนาพาเพลิน จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีการอัดก้อนเห็ดโคนน้อยกันนะครับสำหรับขั้นตอนที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่นี้นะครับ ก็คือขั้นตอนของการแช่ฟางนะครับ พอดีว่ามีปัญหาเรื่องวิดีโอนิดหน่อยนะครับ ก็เลยขออนุญาตไว้รอบหน้าผมจะทำวิธีการแช่ฟางมาให้ดูอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดูวิธีการอัดก้อนเข้าโรงก่อนนะครับผมสำหรับสูตรที่สวนธนาทำนะครับ จะใช้สูตรไม่ต้มฟางนะครับ จะใช้วิธีการแช่ฟางแล้วก็บ่มฟางไว้1คืนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับสำหรับน้ำที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นน้ำที่เหลือจากการแช่ฟางนะครับ อันนี้คือบล็อกที่จะใช้ในการอัดก้อนนะครับ อันนี้ก็คือหัวเชื้อที่เราบ่มไว้1คืนแล้วนะครับสำหรับบล็อกที่เราจะนำมาใช้นะครับ ผมใช้ไม้เก่าๆมาตีประกอบกันกว้าง 30 คูณ 50 เซนนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นลังพลาสติกก็ได้นะครับ เอามาเจาะก้นแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือฟางนะครับ เราใช้เป็นฟางเส้นเล็กนะครับ ฟางเส้นเล็กตัดประมาณสัก1 วานะครับ แล้วก็วางไว้ข้างล่างก่อนนะครับ2เส้นนะครับ หรือจะคุณผู้ชมจะใช้ด้านละ2เส้นนะครับ รวมเป็น4เส้น อันนี้ก็จะทำให้ก้อนเห็ดเราแน่นขึ้นนะครับ ใช้เลื่อยมาเลื่อยบริเวณปากของบล็อกไว้นะครับ เพื่อใช้ในการเหน็บ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มอัดก้อนเห็ดกันนะครับ เราจะนำฟางมาใส่นะครับ เป็นชั้นๆ ประมาณ 3-5 ชั้นนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกนะครับ ของผมก็จะใช้ประมาณบล็อกนี้จะใช้ประมาณสัก5ชั้นนะครับ เราเอาฟางใส่แล้วเราก็กดนะครับ กดฟางให้แน่นๆนะครับ เราก็ใส่เชื้อนะครับ วิธีโรยเชื้อ เราก็จะโรยให้ชิดขอบที่สุดนะครับ ชิดขอบ เพื่อเวลาเห็ดออกมานะครับ ขาของเห็ดเนี่ยมันจะได้ไม่ยาวนะครับ เห็ดจะอวบสวย แล้วก็เวลาเก็บก็จะเก็บง่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ ฉีดพ่นนะครับ เราจะทำแบบนี้ทุกชั้นนะครับคุณผู้ชม เสร็จ ชั้นแรกนะครับ จากนั้นก็จะเป็นชั้นที่2ก็จะทำเหมือนกันนะครับ ใส่ฟางลงไปแล้วก็กดนะครับ กดให้แน่นพอประมาณนะครับ จากนั้นก็ ใส่เชื้อ นะครับ โรยให้ชิดขอบทุกชั้นนะครับ แล้วก็รดน้ำตามเหมือนเดิม ทำแบบนี้ทุกชั้นนะครับ พอถึงชั้นสุดท้ายนะครับเราจะใช้วิธีการ โรยให้ทั่วด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ฟาง โปกหน้าไว้บางๆนะครับ เอาแค่บางๆพอนะครับคุณผู้ชมเพื่อจะได้ให้เห็ดเขา เกิดมานะครับตรงนี้ขาจะได้ไม่ยาวเกินไปจะได้สะดวกในการเก็บนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการมัดนะครับเชือกเราจะผูกเป็น บ่วงไว้นะครับด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ สะดวกในการ จะได้สะดวกในการมัดนะครับเราก็มัดเป็นหูกระต่ายไว้นะครับ สำหรับเชือกฟางนี้นะครับเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ใช้ซ้ำได้ 2-3 รอบเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือดึงทั้งสองเส้นนะครับฟางทั้งสองเส้นดึงออกจากบล็อกได้เลยนะครับ เราก็นำเข้าไปเก็บไว้ในโรงเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูโรงเรือนที่ผมทำกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นโรงเรือนขนาด3 คูณ 6 เมตรนะครับ ข้างในก็จะทำชั้นวาง3แถว ก็จะได้ประมาณสัก70ก้อนนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็แน่นเกินไปครับโรงนี้ อีกโรงหนึ่งก็เลยทำ2แถว ได้40กว่าก้อนก็รู้สึกว่าพอดีนะครับ ตรงนี้ ก็จะใช้ผ้ายางดำนะครับความหนาประมาณ150ไมครอน นะครับ แล้วก็ชั้นนอกก็จะเป็นผ้าสแลนคลุมทั้งหมดนะครับ ส่วนชั้นบนผมใช้เป็น ก้าน ต้นปาล์มนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นสแลนก็ได้นะครับ เนี่ยอีกโรงหนึ่งใช้เป็นผ้าสแลน ลองดูนะครับ ถ้าอยู่กลางแจ้งต้องทำนะครับ แต่ว่าผมทดสอบมาแล้ว ตรงนี้ชั้นเดียวน่าจะไม่พอครับ คงต้องทำ2ชั้น แล้วก็ โรงนั้นไม่ได้ใส่สแลนคลุมข้างๆอันนั้นก็ร้อนเกินไปก็ต้องใส่ผ้าสแลนคลุมนะครับเหมือนแบบนี้นะครับ นี่ครับหลังจากที่เราอัดก้อนเสร็จเราก็จะมาวางไว้บนชั้นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีผ้าบลูชีทนะครับ แล้วก็ทับด้วยผ้ายางดำแล้วก็สแลนทับอีกหนึ่งชั้นนะครับ เราจะบ่มเชื้อไว้อย่างนี้4 วันนะครับ เราถึงจะมาเปิดแล้วก็ตัดใย ครับอันนี้ไม่เต็มโรงนะครับเนี่ย หมักฟางไม่พอหรือว่ามือผมหนักก็ไม่รู้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะปิดโรงบ่มไว้สัก4 วันนะครับ ถึงจะมาทำการตัดใยอีกหนึ่งรอบนะครับ ไว้คลิปหน้าเราจะกลับมาดูวิธีการตัดใยกันนะครับคุณผู้ชม ยังไงก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับ โอ้หลังจากอัดก้อนฟางเสร็จวันนี้ เมนูเราก็ เขาเอ่ยว่าอย่างนี้
เอาก็แกงเห็ดโคนน้อย
แกงวันนี้นะแกงเห็ดโคนน้อย
แกงอ่อมใส่บวบ
ใส่บวบ
ใส่บวบใส่ใบมะขามใส่ใบอีตู
โอ้ยชื่อแหมใส่หยังกับชื่อเอิญมาเหมือนเอาโลดเนาะ
ใส่ทุกอย่าง
โอ้แกงทุกอย่าง
แกงรวมมิตร
โอ้ยจักสิเอิ้นชื่อว่าจังใด
เริ่ม เริ่ม
ลักอ้อยบ่น่ะ
วันนี้นะคะมาสออ้อยจ้ะ คืออยากกินของหวานก็ต้องได้กิน อยากกินของส้มก็ต้องได้กิน เนี่ยค่ะสออ้อยค่ะ นะคะอ้อยของเรา
อยู่ดีๆนิ่งๆ
เป็นไงแม่วิว เขียวบาดมือไหม เขียวบ่บาดมือ
เดี๋ยว